รู้ไหมว่าในอนาคตอันใกล้ มนุษย์อาจจะต้องหาบ้านหลังใหม่ในอวกาศ เพราะโลกของเราอาจจะไม่ปลอดภัยแล้ว และมีดาวเคราะห์3ดวงที่นักวิทยาศาสตร์มองว่าเป็นไปได้มากที่สุด ดาวดวงแรกคือ ดาวอังคาร ระยะทางจากโลกแค่ 55 ล้านกิโลเมตร ในช่วงที่ใกล้ที่สุด มีน้ำแข็งที่ขั้วโลก และมีบรรยากาศบางๆ แต่ปัญหาคืออุณหภูมิติดลบ 60 องศา และมีฝุ่นพิษปกคลุม ดาวดวงที่ 2 คือไททัน ดวงจันทร์ของดาวเสาร์ มีบรรยากาศหนาแน่นกว่าโลก มีทะเลสาบมีเทน และมีฝนตก แต่อุณหภูมิติดลบ 180 องศา เย็นแทบแข็งตาย ดาวดวงที่ 2 คือยูโรปา ดวงจันทร์ของดาวพฤหัสบดี ใต้ผิวน้ำแข็งหนา 10 กิโลเมตร มีมหาสมุทรที่ลึกกว่าโลก 2 เท่า และอาจจะมีสิ่งมีชีวิตแล้วก็ได้ แต่ทั้ง 3 ดาวนี้ มนุษย์จะไปอยู่ได้ต้องสร้างฐานอวกาศปิดระบบ และใช้เทคโนโลยีขั้นสูงมากๆ แล้วเราจะไปถึงกันเมื่อไหร่นะ ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า